เรื่องนี้เป็นตำนานที่เล่าขานกันมาเนิ่นนาน เรื่องราวของผีกระสือ ที่ว่ากันว่ามันจะสิงอยู่ในร่างของคนและออกหากินในยามค่ำคืน มันกินของสดคาว เลือดเนื้อ และที่น่ากลัวที่สุดคือ มันจะทิ้งร่องรอยคราบเลือดไว้ตามทางที่มันผ่านไป นี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับชายผู้หนึ่ง นามว่า พี่ชาย พี่ชายเป็นคนหนุ่มที่ขยันขันแข็ง อาศัยอยู่ในต่างจังหวัดที่เขามาจาก เขาเป็นคนง่ายๆ ไม่ชอบความยุ่งยาก และใช้ชีวิตสมถะ แต่ก็มีเรื่องที่เขาไม่เข้าใจอยู่เรื่องหนึ่ง เรื่องของคนในหมู่บ้านของเขาที่มักจะชอบปิดประตูหน้าต่างตั้งแต่หัวค่ำไม่ให้ใครออกจากบ้านในยามวิกาลและไม่ให้แสงไฟเล็ดลอดออกไปนอกบ้าน ราวกับว่าพวกเขากลัวอะไรบางอย่าง จนกระทั่งวันหนึ่ง พี่ชายตัดสินใจจะออกไปทำธุระกับเพื่อนสนิทอีกสองคน พวกเขาตกลงจะนัดเจอที่ท้ายตลาด เพื่อจะไปหาซื้อของกินมาแบ่งกัน และในวันนั้นเองที่ตลาดก็ดูจะเงียบเหงาเป็นพิเศษ เมื่อตกลงกันเสร็จ พี่ชายก็เตรียมอุปกรณ์สำหรับส่องสว่าง คือไฟฉายคาดหัว และตะเกียงเจ้าพายุสำหรับออกเดินทางในยามค่ำคืน เขานัดกับเพื่อนอีกสองคน คือ ป๋อยและเหียดให้มารวมตัวกันที่บ้านของป๋อย เมื่อทุกคนพร้อม ป๋อยก็ถามขึ้นด้วยน้ำเสียงกระตือรือร้น ไอ้เซ็ง มึงเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้วใช่ไหม พี่ชายตอบกลับ เออ พร้อมแล้ว ป๋อยถามต่อ แล้วจะรับกูไปที่ไหนล่ะเนี่ย เมื่อออกเดินทาง พวกเขาก็พบว่าบรรยากาศรอบข้างช่างเงียบสงัด เสียงจิ้งหรีดที่เคยได้ยินในตอนกลางคืนก็เงียบหายไป มีเพียงเสียงฝีเท้าของเขาเท่านั้นที่ก้องไปทั่วบริเวณ ลมพัดมาเป็นระยะทำให้ต้นไม้ใหญ่รอบข้างเสียดสีกัน ฟังดูราวกับเสียงกระซิบ ราวกับมีใครกำลังติดตามพวกเขาอยู่ข้างหลัง พี่ชายสังเกตเห็นว่าเพื่อนทั้งสองคนมีสีหน้าซีดเผือด ลุงมั่นที่เคยเล่าเรื่องผีตายโหง ก็เคยพูดถึงเรื่องผีผีที่เขามักจะเห็น ลุงดำก็เคยเล่าเรื่องราวพิสดารให้ฟัง ยิ่งคิดก็ยิ่งทำให้พี่ชายรู้สึกไม่สบายใจ ระหว่างทางพี่ชายสังเกตเห็นบ้านหลายหลัง ปิดประตูหน้าต่างมิดชิด แม้แต่แสงไฟก็ไม่มีเล็ดลอดออกมา ราวกับว่าทุกบ้านกำลังหลับไหลอย่างสนิท มีเพียงความมืดมิดที่โอบล้อมพวกเขา จู่ๆป๋อยก็หยุดเดิน ใบหน้าของเขาซีดขาว ดวงตากลมโตเบิกโพลง มองไปข้างหน้าด้วยความหวาดกลัวสุดขีด เขายกนิ้วสั่นๆ ชี้ไปเบื้องหน้า แต่ไม่สามารถเปล่งเสียงใดๆออกมาได้ พี่ชายมองตามนิ้วของป๋อย สิ่งที่เขาเห็นทำให้เขาขนหัวลุกตั้งชัน ตรงหน้าพวกเขามีเพียงความมืดมิด แต่ในความมืดนั้นมีแสงสว่างสีเขียวเรืองรองลอยเคลื่อนเข้ามาใกล้ แสงนั้นเป็นประกายวูบวาบ คล้ายกับดวงไฟขนาดใหญ่สองดวง ลอยสูงจากพื้นดินเล็กน้อย และที่น่าสยดสยางที่สุดคือ แสงนั้นมีอะไรบางอย่างที่ห้อยโตงเตงอยู่ข้างล่าง มันคือ ไส้ของคนที่ห้อยเป็นพวง คล้ายกับเส้นเลือดเส้นเอ็นที่พันกันยุ่งเหยิง และยังคงมีคราบเลือดสดๆหยดลงมาเป็นทาง กลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งลอยมาตามลม ใช่แล้ว สิ่งที่พวกเขากำลังเห็นตรงหน้า คือ ผีกระสือ มันไม่มีร่าง มีเพียงแค่ดวงไฟสองดวงที่ลอยอยู่กลางอากาศ พร้อมกับไส้ที่ห้อยระโยงระยาง มันค่อยๆลอยเข้ามาใกล้พวกเขาอย่างช้าๆ แสงสีเขียวจากดวงตาของมันจ้องมองพวกเขาอย่างไม่ลดละ ป๋อยและเหียดตัวสั่นเป็นลูกนก ขาสองข้างอ่อนแรงจนทรุดลงกับพื้น ไม่สามารถขยับตัวได้ มีเพียงเสียงหอบหายใจและเสียงฟันกระทบกัน พี่ชายเองก็รู้สึกกลัวจนขนหัวลุก แต่สติของเขายังคงอยู่ เขาพยายามรวบรวมความกล้าทั้งหมด ค่อยๆ ดึงไฟฉายคาดหัวออกมา แล้วสาดแสงไฟฉายไปที่ผีกระสือตนนั้น เมื่อแสงไฟกระทบเข้ากับผีกระสือ สิ่งที่น่าสยดยิ่งกว่าก็ปรากฏขึ้น ใบหน้าของหญิงชราที่เคยสวยงาม ตอนนี้กลับบิดเบี้ยวผิดรูป ดวงตาถลนออกมานอกเบ้า เลือดไหลเป็นทาง พร้อมกับเสียงกรีดร้องโหยหวน เหมือนวิญญาณที่เจ็บปวดทรมาน พี่ชายตัดสินใจวิ่งหนีสุดชีวิต เขาลากป๋อยและเหียดให้วิ่งตามไปอย่างไม่คิดชีวิต วิ่งไปตามทางที่มืดมิด โดยไม่รู้จุดหมายปลายทาง วิ่งไปเรื่อยๆ โดยไม่หันหลังกลับ เพราะกลัวว่าผีตนนั้นจะตามมา ในที่สุดพวกเขาก็วิ่งมาถึงบ้านของพี่ชายด้วยสภาพที่เหนื่อยอ่อนและตัวสั่นเทา พวกเขารีบปิดประตูหน้าต่างทุกบาน ล็อกกลอนอย่างแน่นหนา แล้วจุดไฟให้สว่างจ้าไปทั่วบ้าน เพื่อขับไล่ความมืดมิดและความกลัวออกไป เหตุการณ์ในคืนนั้นเป็นประสบการณ์ที่ฝังลึกอยู่ในความทรงจำของพี่ชายและเพื่อนๆไปตลอดชีวิต พวกเขาไม่เคยลืมภาพของดวงตาที่เปล่งแสงสีเขียว และไส้ที่ห้อยระโยงระยางของผีกระสือ ตั้งแต่วันนั้น พี่ชายก็ไม่กล้าออกไปไหนในเวลากลางคืนอีก และเชื่อในเรื่องของผีกระสืออย่างสนิทใจ ส่วนคนอื่นๆในหมู่บ้านก็ยังคงปิดประตูหน้าต่างตั้งแต่หัวค่ำพร้อมกับความกลัวที่ซ่อนอยู่ภายใต้ความมืดมิดที่ไม่เคยจางหายไป เพราะบางตำนานก็ไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องเล่า แต่มันคือความจริงที่ยังคงวนเวียนอยู่รอบตัวเรา รอคอยวันที่เผยโฉมให้ใครบางคนได้เห็น และสัมผัสกับความน่ากลัวที่แท้จริง คุณล่ะ เชื่อเรื่องผีกระสือหรือไม่